เคยสงสัยกันไหมครับว่า ลึกลงไปใต้ผืนน้ำเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ ตำนานที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเขาว่ากันว่ามันไม่ได้มีแค่ปลาครับ แต่มันมีเมืองทั้งเมืองซ่อนอยู่เลย เมืองบาดาลที่ปกครองโดยราชาจระเข้จอมขมังเวท วันนี้ล่ะครับ เราจะดำดิ่งไปสู่ใจกลางนิทานพื้นบ้านที่ดังที่สุดเรื่องหนึ่งของไทย เป็นเรื่องของความรัก การลักพาตัว แล้วก็การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่สุดๆ นี่คือเรื่องราวของไกรทองครับ
อ่า คำถามนี้เลยครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย มันเป็นคำถามที่จะพาเราเข้าไปสู่โลกของตำนานพื้นบ้านที่แบบน่าทึ่งมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่กล้าพอจะไปงัดข้อกับราชันแห่งสายน้ำเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มเรื่องกันที่เมืองพิจิตรในยุคสมัยที่เมืองนี้ยังสงบสุขมากๆเลยนะ มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งครับ รวยมาก แล้วก็มีลูกสาวสวยหยดถึงสองคน คนพี่ชื่อตะเภาแก้ว ส่วนคนน้องชื่อตะเภาทอง สองพี่น้องนี่สวยจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเลย แล้วก็ชอบไปเล่นน้ำกันที่ท่าน้ำหน้าบ้านเป็นประจำ
แต่ว่าสิ่งที่พวกเธอไม่เคยรู้เลยก็คือ ใต้ผิวน้ำที่ดูใส ๆ ที่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นน่ะ มันมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องอยู่ สายตาของพญาชาละวันครับ ราชาจระเข้ผู้ปกครองถ้ำแก้วนิเศษที่อยู่ใต้บาดาลนั่นเอง
คือพญาชาละวันเนี่ยไม่ใช่จระเข้ธรรมดานะครับ แต่เป็นถึงกษัตริย์เลย มีทั้งพลังเวทมนต์ มีทั้งเกราะกายสิทธิ์ที่เชื่อกันว่าไม่มีอาวุธอะไรทำลายได้ แล้วถึงแม้จะมีเมียอยู่แล้วตั้งสองตัวนะ แต่ด้วยความอหังการ บวกกับความอยากได้อยากมีในตัวหญิงสาวสวยๆเนี่ยแหละครับ เรื่องราวหายนะทั้งหมดก็เลยเริ่มต้นขึ้น
และแล้ววันนั้นก็มาถึงครับ ในขณะที่สองพี่น้องกำลังเล่นน้ำกันเพลินๆ ไม่ได้ระวังตัวอะไรเลย จู่ๆพญาชาละวันก็พุ่งพรวดขึ้นมาจากน้ำเลยครับ แบบรวดเร็วและรุนแรงมาก สร้างความแตกตื่นไปทั้งท่าน้ำเลย
ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยนะครับพญาชาละวันก็คาบเอาตะเภาทอง ผู้เป็นน้องสาว ดำดิ่งหายวับลงไปใต้กระแสน้ำเลย ต่อหน้าต่อตาทุกคน เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งเมืองพิจิตรตกอยู่ในความหวาดกลัวแบบสุดๆเลยครับ
ท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อนี่คือ หัวใจแทบสลายเลยครับทำทุกวิถีทางเพื่อจะตามหาลูกสาว แต่ก็อย่างว่าไม่มีใครกล้าพอที่จะลงไปสู้กับราชาจระเข้ในถ้ำบาดาลหรอกครับ สุดท้ายก็เลยต้องใช้ไม้เด็ด นั่นก็คือการป่าวประกาศครั้งยิ่งใหญ่
โอ้โห แล้วนี่คือเดิมพันที่สูงมากนะครับ ใครก็ตามที่ปราบชาละวัน แล้วช่วยตะเภาทองกลับมาได้เนี่ย จะได้รับทรัพย์สมบัติไปเลยครึ่งหนึ่ง แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ จะได้แต่งงานกับตะเภาแก้ว ลูกสาวคนโตด้วย โอ้โห การประกาศรางวัลที่เดิมพันสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองพิจิตรเลยก็ว่าได้
พอข่าวนี้แพร่ออกไปไกลนะครับ บรรดาหมอปราบจระเข้ฝีมือดีจากทั่วสารทิศก็แห่กันมาเลยครับ มาเพื่อพิสูจน์ฝีมือ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่สามารถสู้กับฤทธิเดชของพญาชาละวันได้ มันก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าภารกิจนี้มันอันตรายแล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
จนกระทั่ง การมาถึงของชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง จากเมืองนนทบุรีครับ เขาคือผู้สืบทอดวิชาปราบจระเข้ขั้นสุดยอด จากบรรพบุรุษ เป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถเหนือคนธรรมดาทั่วไป และชื่อของเขาก็คือ ไกรทอง ไกรทองไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ เขาได้ไม่ได้พึ่งแค่กำลังอย่างเดียว แต่มาพร้อมกับศาสตร์วิชาและอุปกรณ์วิเศษที่สืบทอดกันมาในตระกูลเลย ซึ่งไอ้ของพวกนี้ล่ะครับ คือคีย์สำคัญที่จะใช้ต่อกรกับราชาจระเข้
และนี่คือสุดยอดไอเทมครับ หอกสัตโลหะ มันไม่ใช่หอกธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นหอกที่สร้างจากโลหะอาถรรพ์ถึง เจ็ด ชนิด มีอานุภาพทำลายล้างเวทมนต์ได้ทุกรูปแบบ และเป็นความหวังเดียวเลยครับในการโค่นพญาชาละวัน เอาล่ะครับ มาถึงฉากการต่อสู้กันแล้ว ไกรทองเริ่มต้นด้วยสงครามจิตวิทยากรเลย เขาไปที่ท่าน้ำแล้วก็ทำพิธีร่ายมนต์เรียกชาละวันให้ออกมา เป็นการท้าทายกันซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ เพื่อล่อให้ราชาจระเข้ออกมาจากเขตที่ตัวเองได้เปรียบ
นี่คือกลยุทธ์ที่ฉลาดมากครับ คือไกรทองรู้ดีว่าถ้าสู้กันบนผิวน้ำเนี่ย เขาไม่มีทางชนะแน่นอน เพราะนั่นคือถิ่นของชาละวัน เป้าหมายที่แท้จริงก็เลยเป็นการลากศัตรูมาสู้ในสนามของตัวเอง ซึ่งก็คือในถ้ำบาดาล ที่ที่เวทมนต์ของจระเข้จะเสื่อมลงนั่นเอง พอการต่อสู้บนผิวน้ำจบลงด้วยการที่ชาละวันต้องลาถอยกลับถ้ำไปเนี่ย ไกรทองไม่รอช้าเลยครับ เขาจุดเทียนระเบิดน้ำแหวกทางน้ำแล้วก็ดำดิ่งตามลงไปสู่เมืองบาดาล ที่ที่ไม่มีมนุษย์คนไหนเคยย่างกรายเข้าไปมาก่อนเลย
และในที่สุดครับ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็เริ่มขึ้นในถ้ำแก้ว ไกรทองใช้เทียนชัยให้มนต์ในถ้ำมันเสื่อมลง แล้วในจังหวะที่ชาละวันอ่อนแอที่สุด เขาก็พุ่งหอกสัตตโลหะเข้าใส่ หอกวิเศษทะลุผ่านเกล็บที่เคยเชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ของราชาจระเข้ในที่สุด
ไกรทองพานางตะเภาทองกลับขึ้นมาบนบกได้สำเร็จ เขากลายเป็นวีรบุรุษของเมืองพิจิตรในทันทีเลยครับ เสียงโห่ร้องยินดีนี่ดังกึกก้องไปทั่ว และแน่นอนท่านเศรษฐีก็พร้อมที่จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ทุกประการ
ใช่แล้วครับ ท่านเศรษฐีทำตามสัญญาเป๊ะๆเลย คือมอบสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยกทั้งตะเภาแก้วและตะเภาทอง ให้เป็นภรรยาของไกรทองทำให้เขามีภรรยาพร้อมกันทีเดียวสองคนเลย แต่ถ้าใครกำลังคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงแบบ happily ever after มีความสุขกันตลอดไป ต้องบอกเลยว่าคิดผิดครับ เพราะว่าเรื่องราวมหากาพย์เนี่ยกำลังจะกลายเป็นละครชีวิตในอีกไม่ช้า และจุดเปลี่ยนที่พีคที่สุดของตำนานนี้ อยู่ตรงนี้ครับ คือหลังจากนั้นไม่นาน ไกรทองกลับนึกถึงภรรยาจระเข้ทั้งสองของชาละวันขึ้นมา เขาเลยกลับลงไปที่ถ้ำบาดาลอีกครั้ง ไรมนต์เรียกพวกเธอออกมา เสกให้กลายเป็นมนุษย์ แล้วก็พาขึ้นมาเป็นภรรยาคนที่สามและสี่ สรุปก็คือ ไกรทองวีรบุรุษผู้พิชิตราชาจระเข้ของเราเนี่ย จบเรื่องด้วยการมีภรรยาทั้งหมด สี่ คนครับ สองคนเป็นมนุษย์ และอีกสองคนเคยเป็นจระเข้ ซึ่งแน่นอนว่ามันนำมาสู่ความวุ่นวายในชีวิตคู่อย่างที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ และนี่แหละครับ คือบทสรุปที่น่าทึ่งมาก ตำนานไกรทองเริ่มต้นเหมือนมหากาพย์การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่สุดๆ แต่กลับจบลงด้วยเรื่องราวชีวิตครอบครัวที่ซับซ้อน มันแสดงให้เราเห็นว่าบางที ความท้าทายที่แท้จริงอ่ะอาจจะไม่ใช่การสู้กับอสูรร้าย แต่คือการจัดการความสัมพันธ์กับภรรยาทั้ง สี่ คนนี้แหละครับ สุดท้ายนี้มันเลยเกิดคำถามที่น่าคิดตามครับว่า แท้จริงแล้วเนี่ย ไกรทอง คือวีรบุรุษผู้เสียสละ หรือเป็นแค่จอมขมังเวทเจ้าเสน่ห์ที่มองเห็นโอกาสกันแน่ คือตำนานเรื่องนี้เขาไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนนะครับ แต่อาจจะกำลังบอกเราอยู่ก็ได้ว่า การเป็นฮีโร่ในสมรภูมิรบ กับการเป็นสามีที่ดีในชีวิตจริง มันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงเลยก็ได้ครับผม